สวัสดีครับ วันนี้เป็นบ่ายสามนะของวันที่ ยี่สิบสี่ วันนี้เราจะไปดูรถแรลลี่คอร์สกัน เดี๋ยวเราจะนัดเจอกับพี่จ้าที่บ่อดินลำหินนะฮะ ตอนนี้เราก็จะออกเดินทางกันไปกับ หนึ่งศูนย์หก นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเจอกันที่บ่อดินลำหินกันเลย โอเคครับ ไปครับ ตอนนี้เราถึงบ่อดินลำหินแล้วนะฮะ วันนี้เราจะพามารีวิวไททันนะครับสวัสดีครับนะ
สวัสดีครับ
เป็นน้าออสนะครับ
นะนะ
อ่านวัดก้านกล้วยครับ ในวงการก็เรียกเออออสก้านกล้วยอะไรโยนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าน้าออสก้านกล้วยอะไหล่ยนต์ครับ อ่า
คันนี้ทำอะไรไปบ้างครับนะลองแนะนำหน่อย
ตัวนี้ก็ก็จะออกก็มีเปลี่ยนโช้คอะครับ แล้วก็โช้คยางที่เปลี่ยนไปโช้คก็จะเป็นโช้คเอ่อซีมาครับ
อ่า ซีมาช็อค
ของซีมา อ่าซีมาโช้คก็เป็นของเฮียคมกิจ บี ที วี ครับ แกทำให้
ครับ
อืม
ก็โอ้โหวิ่งแบบโช้คสี่ต้นเนี่ยเอารถอยู่เนี่ยก็สุดยอดโช้คนะ
อ่า
<laughs> ไม่ธรรมดาแล้ว
อ่ะวันนี้ผมมีคำถามมากมายเลยเอามาอย่างแรกครับ
อืมครับ
ผมเห็นบางโคลนครับ
ต้องมีเยอะครับ เพราะว่าตรงนี้อย่างอย่างส่วนล้อเนี่ย ตรงส่วนล้อหน้าหลังนี่ก็จะกัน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 ส่วนล้อกันสะบัดขึ้นด้านข้างหรือกระจงกระจกมันจะแตกได้ ก็ต้องใส่ทุกคันคือรถ
เนาะ
cross country เนี่ยเขาจะบังคับเลยกันฝุ่นต้องมีใต้ท้องนี่ก็เหมือนเราต้องการกันเม็ดหินนะครับ
ครับ อืม
พวกเม็ดหินเวลาเราวิ่งในป่าในที่เป็นแบบมันจะเป็นเม็ดทงเม็ดหินตามไร่อ้อยไร่ข้าวโพดอะเนาะมันจะเป็นเม็ดหินเยอะ
อืม
แล้วก็เป็นตัวแบบป้องกันป้องกันถังน้ำมันป้องกันทุกอย่างใต้ท้องรถมัน
อืม
จะสร้างความเสียหายให้รถยนต์เรา ตัวนี้คือเป็นการ์ดป้องกันมันครับก็ในกฎของตัวนี้ก็คือตั้งมาบอกว่าเออต้องยางอะไหล่ต้องสองเส้น
อืม อืม
ต้องมีแม่แรง ต้องมีเชือกดึง ต้องมียูเอ่ออุปกรณ์ไม่ลงแม่แรงอะไรต้องมีครบอะครับเพราะว่านี่ตัวนี้ถอดออกหมดเลยเพราะว่ามันติดโควิด
ครับ อ๋อ
ติดโควิดก็ไปแข่งไม่ได้
อ่า
เออติดโควิดก็ไปแข่งไม่ได้ก็เลยต้องถอดเก็บเป็นบางส่วนอะไรก็เก็บไว้นี่แหละถ่วงมัน
อืม
ฮะ
ไม่งั้นท้ายปิว
ต่อไปนะพาชมภายในหน่อยเห็นภายใน
อ่าได้ครับ
ไปไป
ก็
เต็มระบบ อันนี้มีอะไรบ้างครับ
ก็จะมีมีหมวกกันน็อกมีรองเท้าชุดทงชุดแข่งเรามีมี
อ่า
twin มีอ่ามีโลบง
ครับ
roll bar อย่างเงี้ยอ่า roll bar เราก็ทำแบบต้อง safe หกจุด โอ้สปาโก้
อ่า
อ่า เข้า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  <laughs> ตัวนี้ก็จะมีถังดับเพลิงครับสองใบ คือกติกาต้องมี ตัวนี้ก็จะเป็นเชือก belt เชือกกระตุกต้องมีทุกคันเออมีทุกคัน
อืม
ตัวนี้ก็อุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยก่อนลงแข่งเขาต้องตรวจสภาพทุกอย่างต้องได้มาตรฐาน
พวกสวิตช์ด้านหน้าครับ
สวิตช์ด้านหน้าก็ไปไปดูสวิตช์ด้านหน้ากันครับสวิตช์ด้านหน้าก็จะตรงนี้ก็จะ
อ่า อ่า
อืม
เป็นสวิตช์ตัด
อืม
สวิตช์ตัดดับเครื่องอ่ะ
อ๋อ
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวบอกระยะเส้นทางเป็น twin ทุก S ทุก S เราจะมาลงบันทึกไว้ที่นี่ แล้วเราจะดูรู้ว่าแล้วเราค่อยมาเออ มันจะเป็นตัวเก็บระยะเส้นทาง ตัวอื่นก็จะเป็นสวิตช์ไฟทั่วไปครับ เปิดสปอตลงสปอตไลท์อะไรพวกนี้
ผมมีคำถามคำถามหนึ่งครับ
ครับ ครับ
รถแรลสมมติเรามีรถแรลลี่คันหนึ่งเนี่ย
ครับ
มันสามารถเป็นเกียร์ธรรมดาได้ไหม
ได้ครับ เกียร์ธรรมดาก็ได้ ตอนนี้เราเลือกใช้เป็นเกียร์ออโต้ครับ
แต่พอ
เพราะว่าขับสบาย
อ๋อ
เออ
อืม
สบายมา
สบายกว่า เออพอขับรถแข่งมาเยอะก็เทียบดูแล้วว่ารถเกียร์ออโต้เนี่ยเหยียบคือเราไม่ต้องพลาดเรื่องใส่เกียร์ผิดสับเกียร์ผิดมันมีประจำเลยประเภทเข้าเกียร์ผิดเนี่ยเออพอมันเป็นออโต้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันสบายเกียร์ไม่มีผิดแล้วไปอย่างเดียวเหยียบอย่างเดียว
อ่า เหยียบหวดอย่างเดียว
เหยียบอย่างเดียวมันอย่างเดียวเลยถ้าเป็นเกียร์ออโต้เนี่ยครับ
อ่า
คันนี้คันนี้มีระบบแอร์ไหมครับนะ
เออ มีครับแอร์เย็นเฉียบครับ
อ่า
อ๋อแอร์เย็น
อ่าเวลาแข่ง
ใครว่ารถแข่งไม่มีแอร์ไม่ได้นะไม่ได้นะ
ไม่โอ้โหตัวนี้แอร์เย็นเฉียบครับตัวนี้แอร์เย็นเฉียบอ่ารถแข่งตัวนี้เพราะว่าเราวิ่งในทางไกลเนี่ยมันทั้งร้อนนะเนาะอากาศร้อนมันก็ต้องมีแอร์ไม่งั้นโอ้โหอยู่ไม่ได้ครับขับไม่ไหวเหมือนรถบ้านทั่วไปครับพวกนี้เป็นรถบ้านเออประมาณนี้
อ่า อืม ก็มีประมาณนี้ใช่ไหมครับ feeling เบาะหน่อยดีกว่าการนั่งเบาะกระชับมากไหม
มัน กระชับมากเหมือนอยู่ในล็อกตลอดเวลาเงี้ยเวลาเราอยู่นี่ก็อยู่ตลอดเวลา
อ่า อ่า อยู่ในล็อกตลอดเวลา อ่าเบาะนี้เขามี belt
เวลาลงแล้วจะลงแบบเท่ๆ
อ่าลงมาไหนไหนขอดูท่าลงหน่อย
เอลงลำบากนิดนึง
โอ้
โอ้ย หัวแทบโขก
เวลาลงเนี่ยก็จะลงไม่เหมือนชาวบ้านเขาเท่าไหร่หรอก
อ่า นาออสพาชมนาออสพาชม อย่าลืมนะครับ ก้านกล้วยอะไหล่ยนต์นะครับ อะไหล่ วี เอ็กซ์ แปดสิบ นะครับ อะไหล่ Toyota นะครับ ตระกูล Toyota Common Rail นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เค แซด เค ดี อะไรอย่างมีหมดนะครับ มีพร้อมเสิร์ฟนะครับ Isuzu นะครับ ทุกอย่างนะครับ ที่เป็นเกี่ยวกับยานยนต์นะครับ มีพร้อมส่งนะครับ
คันนี้ทำอะไรไปบ้างครับนะ
ตัวนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรครับก็เก็บเป็นแนวเดิมๆไว้เพราะรถเราวิ่งทางไกลเราแข่งระยะไกลระยะแบบ S ละห้าสิบโล S ละร้อยโลเนี่ยรถต้องเครื่องเนี่ยต้องต้องเหนียวเลยไม่ได้ทำอะไรครับเดิมเดิมเดิมจ๋าเลย
เดิมสนิทมีกล่องใบหนึ่งใช่ไหมนะ
ปุ๊บ เดิม ใช่มีกล่องมีกล่องจูนใบเดียวครับแล้วก็เทอร์โบก็เป็นเทอร์โบเดิมครับตามกติกาเพราะว่าเราแข่งมันมีกติกาคุม
อืม อืม
ตัวนี้เราจะแข่งในรุ่น T ทีสอง ทีสาม
ไกลสุดเท่าไหร่ครับกิโล
มันก็มีเป็นร้อยโลครับห้าสิบโลร้อยโลอย่างอย่างเอเชียนี่ถึงร้อยกว่าถึงสองร้อยโลวิ่ง
ต่อไปครับจะมาถามคำถามคำถามหนึ่งเลยการที่จะแบบ
โอ้โหปากกา
<laughs>
แรลลี่คันหนึ่งอย่างนี้เลย
ครับ
ต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ครับนะ
โอ้โหเริ่มต้นนี่ก็ต้อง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 ถ้ายังไม่มีรถก็ต้องซื้อรถก่อนแล้วเนาะรถนี่ก็ดูราคารถเลยจะมาราคาไหนอะไรอย่างเงี้ยเราเลือกเอาเลยรถใหม่ก็ได้
อ่า ใช่ครับ
V-Cross All New หรือว่าเป็น Revo อะไรได้หมด
ได้หมด
Vigo ได้หมดครับเราก็เลือกมาที่นี่อุปกรณ์การตกแต่งเนี่ยผมก็ว่าเบ็ดเสร็จเนี่ยผมว่าต้องมีหลายบาทอยู่นะสองสามแสนอยู่นะ
อ่า
<laughs> อย่างว่าเนาะแข่งรถมันก็มีแต่เสียแหละ
<laughs>
<laughs> ไม่มีกำไร แข่งรถไม่มีกำไร
อันนี้คือความจริงของนักแข่งนะครับ
เออแบบมันอยู่ที่ความชอบเฉยๆหรอกมันไม่ได้อะไรหรอกอยู่ที่ว่าเออมันเป็นกีฬามอเตอร์สปอร์ตชนิดนึงอะเนาะลูกผู้ชายเราเนี่ยบางคนเขาก็ชอบเล่นกันอะไรเงี้ยเออถามว่ามันได้ตรงไหนมันก็ได้ความมันเฉยๆนั่นแหละประเด็นไอเหล็กฟ้านี่เขาเขาบอกว่าทำไว้เพื่ออะไรครับอ่ามันคนถามเยอะมากเขาสงสัยกันเยอะเนี่ยครับไอเหล็กฟ้าเนี่ยวันนี้ก็จะเล่าให้ฟังเลยไอเหล็กฟ้านี่มันก็เป็นกาดครับมันมันเป็นกาดกันสวิตช์ตัดไฟตัวนี้ครับตัวนี้เป็นสวิตช์ตัดไฟสวิตช์ตัดดับเครื่อง
<laughs> อ่า อืม อ่า ได้ความมัน อ่า อืม
อ่าเนี่ยกันเวลาเราวิ่งเพราะว่ารถพวกนี้วิ่งตามป่าตามเขาเนาะมันจะมีกิ่งไม้อะไรไม้นี่มันจะมาเกี่ยวตรงนี้ประจำ
อ่า
เกี่ยวปุ๊บเครื่องดับเลย
ปึ้ม เครื่องดับเลย
เสร็จเลยครับเครื่องดับเราก็เสียเวลา เอส เอส นั้นเราต้องเสียอยู่แล้วทีนี้จบเลย
อ่า ครับ
เราจะเสีย S ไปเลยเสียเวลาไปเลยพอมีตัวนี้ปุ๊บกาดกัน เจอกิ่งไม้ก็พลาดเจอกิ่งไม้ก็ไปเจอกิ่งไม้ก็ไปจบนี้นะครับ
อืม อืมอ่า
ตัว คนถามเยอะมากก็ก็เล่าให้ฟังแล้ว <laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่ราวตากผ้านะนอต
<laughs> เขาถามว่าทำไว้ทำไมตัวนี้สงสัยมากเลยเขาบอกเออเนี่ยสงสัยกันมากนี่แหละครับเป็นเป็นเป็นตัวกันครับ
อืม
ต่อไปเราจะไปลองกันเลยดีกว่า
อ่านาออสพาลองนะครับ
เออ
อ่า
ครับ
ตอนนี้อยู่ในรถนาออนแล้วนะครับ
อ่า ฝากช่องผมด้วยนะครับ
อ่า
มิสเตอร์จ้านะครับ YouTube เอ็ม อาร์ จุด เจ เอ นะครับ
คนข้างหลังเบาะนิ่มไหมครับ
สบายอยู่ครับ
ครับ แอร์เย็นนะแอร์เย็นเลย
แอร์เย็นด้วยครับ
อ่า อะไรอยู่นะ
<laughs> ก็บอกแอร์เย็นรถแอร์เย็นรถแข่งแอร์เย็นมันก็เป็นรถบ้านเราเรานี่แหละ
เหมือนรถบ้านแต่
เออเป็นรถ
ช่วงล่างดี
เออก็เป็นใช้ชีวิตประจำวันได้
นี่เป็นการนั่งครั้งแรกเลยนะครับ ไม่เคยนั่งรถแรลลี่ด้วย
โอ้โห ไปเท่าไหร่นะครับ ออสไฟหลอดเหรียญเนี่ย
แต่ช่วงล่างนุ่มนะ
นุ่ม
นุ่มมาก
อ่า ว่าจะไม่ลงโคลนจะลงได้ นี่เวลาเราแข่งแล้วเส้นทางประมาณนี้แหละ เราจะแข่งประมาณนี้สนามแข่งจริงก็จะประมาณนี้
ลมลมลม
หลุมเส้นทางไม่ไม่มีหลุมไม่มีบ่อ
มันวิ่งแบบไม่มีไม่มีอะไรเลย
เออวิ่งแบบไม่มีอะไรเลย หมุน
พ่องงเลย
ก็หลังจากที่ไป test กันมาครับก็เป็นครั้งแรกด้วยเราลอยไปในอากาศอย่างเดียวเลย
อ่า
ลอยหลังจากที่ได้นั่งหน้านั่งหลัง
เออ
อ่า
<laughs> ผมว่านั่งหลังจะลำบากเลย
อ่า
นั่งหน้าสบายกว่าเพราะมันเหมือน
กระชับ
กระชับมันแบบ
เออเบาะเบาะ
อ่าเบาะ
ไม่ตัวไปไหน ผมไม่รู้สึกไม่มีความเสียวเลยแต่ตอนสาดโค้งแรกแบบโอ้โห
เออเบาะ เออ ขนลุก
ขนลุกเลย
ขนลุก ขนลุก ก็วันนี้ขอบคุณน้ามากครับที่มาให้สัมภาษณ์ครับ
เออ ครับครับ
ก็รอติดตาม
ครับ
อี พี ต่อไปว่าผมจะไปที่ไหนกันครับก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
อ่า
วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ
อ่า
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ